สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมพี่น้องที่รักครับ ท่ามกลางวิกฤตที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันครับพี่น้องนะ อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับสุขภาพร่างกายหรือจิตใจมนุษย์เราบางครั้งบางคราก็อาจจะมีปัญหา มากมายนะครับเช่นในสังคมปัจจุบันนะครับก็ มี มากมายปัญหามากมายคือเช่นปัญหาเศรษฐกิจนะเราก็เห็นว่าเศรษฐกิจบ้านเมืองเราก็เหมือนถ้าใช้คำพูดว่าตกสะเก็ดก็ได้ครับเนาะ การค้าการขายก็ ลำบากนะครับผม ปัญหาน้ำท่วม สิ่งที่วิกฤตขึ้นมาพี่น้องก็เห็นดูว่าสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะภาคใต้ หลายๆจังหวัดเกิดอุทกภัยน้ำท่วมปัจจุบันมากมาย ปัญหาอาชญากรไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ปัจจุบันนี้ เกิดขึ้น รายวันรายวินาทีเลยนะครับเพราะอะไรเพราะมันเกิดจากการสังคมที่มีการเอารัดเอาเปรียบกันนะครับมือใครยาวขาดเสาใหญ่เสาเอานะครับมนุษย์เราเห็นแก่ตัวมากขึ้นนะครับหาสิ่งยึดเหนี่ยวไม่ได้ทางสิ่งในโลกทั่วไปก็ไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนานาที่จะเป็นสิ่งที่จะช่วยได้ก็เป็นความเข้าใจของมนุษย์เป็นสิ่งตัวนั้นปัญหาเหล่านี้ก็ก่อให้เกิด การคิดฆ่าตัวตายของมวลมนุษย์ที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าทุกคนขาดที่พึ่ง หาทางออกกันไม่เจอ หลายๆคนก็ยังไม่มั่นใจว่าจะก้าวเดินต่อไปอย่างไรนะครับในเฉพาะปีนี้นะครับไม่ต้องรอปีหน้าหรอกครับน้องพี่น้อง ครับก็เห็นดูว่าเหมือนว่าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับพระเจ้าเราก็ยังมีความต้องการที่จะให้เราได้มีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า และเกิดผลมากขึ้นทำท่ามกลางสถานการณ์ที่ความยากลำบาก ในเช้าวันนี้ก็จะขอหนุนใจจากพระคำของพระเจ้าที่จะก้าวเดินไปสู่ด้วยความเชื่อ อยู่ในพระธรรมลูกานะครับบทที่17ข้อ11ถึง19กล่าวว่า ตามทางไปกรุงเยรูซาเล็มพระเยซูเสด็จเลียบ ระหว่างแคว้นสมาเรียและแคว้นกาลิลี และขณะที่พระองค์กำลังเสด็จเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีคนโรคเรื้อน10 คน มาพบพระองค์ พวกเขายืนอยู่แต่ไกลและส่งเสียงร้องว่า เยซูเจ้านายข้าโปรดเมตตาเราเถิด เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นแล้วจึงตรัสกับเขาว่าจงไปสำแดง ตัวแก่พวกปุโรหิตเถิด เมื่อพวกเขากำลังเดินไปก็หายสะอาด คนหนึ่งในพวกนั้นเมื่อเห็นว่าตัวเองหายโรคแล้วจึงกลับมาสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงดัง และกราบลงที่พระบาทของพระเยซู ขอบพระคุณพระองค์คนนั้นเป็นชาวสมาเรียพระเยซูจึงตรัสว่า10 คนหายสะอาดไม่ใช่หรือแต่9 คนนั้นอยู่ที่ไหน ไม่มีใคร กลับมาสรรเสริญพระเจ้า นอกจากคนต่างชาติคนนี้หรือ แล้วพระองค์ตรัสกับคนนั้นว่าจงลุกขึ้นไป เถิดและความเชื่อของท่านทำให้ตัวท่านหาย ปกติแล้ว พี่น้องที่รักครับ ข้าพเจ้าจะขอแบ่ง ปันพระคำยามเช้าในหัวข้อ ว่า อย่าพะวงจงเดินด้วยความเชื่อ อย่าพะวงจงเดินด้วยความเชื่อมีด้วยกัน3เดินครับเดินที่1นะครับ เดินไปด้วยความรอดเดินไปด้วยความรอด คนโรคเรื้อนในสมัยนั้นก็ถือเป็นโรคผิวหนังที่ร้ายแรงครับยากที่จะรักษาหาย และสังคมรังเกียจ ในสมัยนั้นดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะหมดหวังสิ้นหวัง ไม่มีใครที่จะช่วย เขาได้ไม่สามารถจะดำเนินชีวิต ได้อย่างปกติและมีความสุขได้ อีกต่อไปจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยพระเยซูเสด็จมาผ่านหมู่บ้านที่พวกเขาอยู่ท่ามกลางความมืดมิดของชีวิต พวกเขาได้พบ กับแสงสว่างอีกครั้งหนึ่ง พวกเขาร้องทูล ขอต่ออย่างสุดใจขอความเมตตาจาก พระเยซูให้รักษาพวกเขา พี่น้องที่รักครับ เราทุกคนเนี่ยสามารถเดินไปด้วยความเชื่อได้ เพราะตระหนักว่าพระเจ้า ทรงมีพระเมตตาต่อชีวิตเราหากเราเผชิญอุปสรรคปัญหาต่างๆก็ให้เราตระหนักถึงพระเมตตาของพระเจ้าและร้องทูลต่อพระองค์ได้ตลอดเวลา2 พงศาวดารบทที่30ข้อ9นะครับ เพราะพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทรงพระเมตตาและกรุณา ถ้าท่านกลับมาหาพระองค์พระองค์จะไม่ทรงหันพระพักตร์ไปจากท่านพี่น้องที่รัก พระธรรมตัวนี้บ่งบอกเราว่า ให้เราเนี่ยยอมจำนนต่อพระผู้เป็นเจ้า ด้วยการเชื่อฟังก่อน ยอมมอบร่างกายความคิดความต้องการและความรู้สึกของเรา แด่พระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยจะทรงนำการฟื้นฟูชีวิตทุกด้านของเราขึ้นมาใหม่ ทำให้เราลดความเห็นแก่ตัวของเราลงไปได้ นี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สองนะครับ เดินนะครับเดินที่สองเดินไปด้วยความเชื่อ เดินไปด้วยความเชื่อพระธรรมตอนนี้เขาได้ทูลขอความเมตตาจากพระเจ้า และ เขา ยินดีที่จะก้าวและทำตาม ที่พระองค์ทรงบอกพวกเขา ถึงแม้พระเยซู จะไม่ได้รักษาเขาทันทีทันใด แต่พวกเขากล้าที่จะก้าวไปด้วยความเชื่อจนในที่สุดพระเยซูได้ทำการอัศจรรย์ ในชีวิตของพวกเขาทั้งหลาย พี่น้องที่รักครับ ทุกวันนี้ทุกคนเราเนี่ยสามารถก้าวไปด้วยความเชื่อได้เพราะตระหนักถึงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุด หลายครั้ง เมื่อเรา ทูลอธิษฐานต่อพระเจ้า เราจะพบว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ทรงตอบคำอธิษฐาน ตามความคิดของเราทันทีทันใด แต่พระองค์จะตอบคำอธิษฐานตามแผนการของพระองค์ จะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับ พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น ในอิสยาห์บทที่ 55 ข้อ 8 จึงกล่าวว่า เพราะความคิดของเราไม่เป็นความคิดของเจ้า ทั้งทางของเจ้าไม่เป็นวิถีของเรา เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกฉันใด วิถีของเราสูงกว่าทางของเจ้าและความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้า พระธรรมตัวนี้เนี่ย เตือนให้เราว่าให้เราเนี่ยมีความเชื่อมั่นในฤทธิ์เดชอำนาจของพระเจ้า และจงก้าวออกไปด้วยความเชื่อ หากเป็นน้ำพระทัยที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา มีชายคนหนึ่ง เขามีความสามารถที่จะเดินบนสลิง ที่ขึงจากตึกไปตึกหนึ่งไปยังอีกตึกหนึ่ง ได้อย่างไม่กลัวตก เขามักจะแสดงความสามารถของเขาให้คนอื่นดู ถ้ามีผู้ชมจำนวนมากมายแล้วตบมือ ให้ในความเก่งกล้าของเขา ผู้ชาย คนผู้นี้บอกผู้ชมว่า ท่านทั้งหลายเชื่อไหมว่า ผมสามารถที่จะแบกคนหนึ่งบนสลิงเส้นนี้ได้ ไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างสบายและปลอดภัย ผู้ชม ก็บอกว่าเชื่อ เขาจึงท้าผู้ชมว่าถ้าใครกล้า ที่จะไปพร้อมกับ ผมขอให้ขึ้นมา แต่ไม่มีใครกล้าเสี่ยง สักพักหนึ่ง ก็มีเด็กคนหนึ่งเดินขึ้นไปหาผู้ชายคนนี้ แล้วบอกผู้ชาย นี้ ก็แบกเด็กคนนี้ไป เดินขึ้นไปบนเชือก ถึงจุดหมายปลายทางด้วยความปลอดภัย เมื่อเด็ก คนนั้นน่ะลงมาผู้ชมก็เข้าไปถามเด็กคนนั้นว่า ทำไมถึงกล้าให้ชายคนนั้นแบก เดินไปบนเชือก น้องที่รักครับ เด็กคนนั้นตอบว่าอะไรรู้ไหม เด็กคนนั้นตอบว่าก็ผู้ชายคนนั้นน่ะเป็นพ่อของผม ดังนั้นเขาจึงมีความเชื่อและไว้วางใจในพ่อของเขา จากเด็กตัวเล็กๆ เป็นแบบอย่างที่มีความเชื่อ แล้วเราแหละ ที่เป็นคริสเตียน เรามีพระเจ้า เป็นพระบิดาของเรา แล้วเรา จึงมีควรความเชื่อและวางใจในพระบิดาของเราเหมือนเด็กคนนี้ใช่ไหม น้องที่รักครับเราทุกคนที่เดินติดตามพระเจ้า ถ้าเราเชื่อมั่นในฤทธิ์เดชของพระเจ้ามีความเชื่อในพระเจ้าทุกๆอย่าง พระเจ้าจะคอยดูแลเราปกป้องเราทุกอย่าง ขอให้เรามีความเชื่อไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ความเชื่อได้เกิดจากให้เรานำด้วยการอธิษฐาน ซึ่งปัจจุบันครับในส่วนของคริสตจักรแห่งนี้บ้านหมี่นะครับเป็นคริสตจักรน้องใหม่ที่เกิดขึ้นมาในระยะสั้นๆเดินด้วยความเชื่อเพราะว่าเป็นคริสตจักรที่ยัง ไม่มีจำนวนสมาชิกมากแต่เรามีตั้งกลุ่มอธิษฐานตอนเช้าทุกตอนเช้านะครับ ทุกตอนเช้า ช่วง 5:30 ถึง 6 โมงนะครับ ด้วยการอธิษฐานรวมพลังจากพี่น้องเพียง ไม่กี่คนไม่กี่ท่านประมาณไม่เกิน10ท่านแต่การอธิษฐานของเราเนี้ยเกิดฤทธิ์เดชด้วยอะไรพี่น้องเหมือนยกตัวอย่างเหมือนอะไร เหมือนการรบของภาพทหารครับ เป็นภาพทหารที่อะไร ไปทำลายข้าศึก จะมีทหารปืนใหญ่อยู่แนวหลังทหารราบอยู่แนวหน้า ทหารราบจะเข้าตีที่หมายก็ต้องใช้อะไรฤทธิ์อำนาจของทหารปืนใหญ่ด้วยการยิงข่มเข้าไปทำลายเป้าหมายและทหารราบก็เข้าชาร์จ ที่จะจักรแห่งนี้บันนี้ก็เหมือนกันใช้กลยุทธ์คืออะไรการที่เราจะออกไปประกาศข่าวประเสริฐ กับมวลมนุษย์แถวนี้เพราะว่าแถวนี้มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นวัตถุโบราณไม่ว่าจะเป็นรากสหักพังเยอะมาก ซึ่งมีแรงต่อต้านกับสิ่งที่เราไปประกาศขอบคุณพระเจ้าที่เราไปเมื่อก่อนนี้เราประกาศไม่เกิดผลทุกคนจะส่ายหน้าปฏิเสธ มีคำพูดออกมาว่ามันเป็นคิดมันคิดได้อย่างไรนะครับแต่ขอบคุณพระเจ้าณเวลานี้เรา บุกยุทธศาสตร์ทำลายยุทธศาสตร์ที่มันเป็นแฉกก้าวด้วยการอธิษฐาน ขณะนี้เราออกไปประกาศทุกหนึ่งสัปดาห์ทุกคือวันพฤหัสหรือวันที่เราว่างเราจะรวมพลังกับพี่น้องไปประกาศตามมวลชนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชนไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าอยู่ในตลาดเราคนไหนที่ไม่กล้าประกาศเราก็แจกใบปลิว ไม่กล้าพูดเราก็แจกใบปลิวไป ปรากฏว่าสิ่งที่ตอบรับคืออะไร มันง่าย ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เขาจะไปฉีดใส่หน้าเราทีนี้เขาน้อมรับแล้วเราก็เหมือนว่า ไปประกาศแล้วเขาก็ ไม่ปฏิเสธเรา ก็เริ่มมีคนรู้จักเรื่องราวข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเจ้าในของคริสตจักรบ้านหมี่ ที่เริ่มมีคน สนใจและมีผู้เชื่อเข้ามาในคริสตจักรตรงนี้ซึ่งปัจจุบันก็มีสมาชิกจาก 5-7 ท่านตอนนี้ก็มีประมาณเกือบ20 ท่านแล้วขอบคุณเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่เราได้ทำการอัศจรรย์พี่น้อง เดินที่3เดินไปด้วย การขอบพระคุณ การเดินไปด้วยการขอบพระคุณนะครับคนโรคเรื้อนที่หายโรค10 คน ได้กลับมายกย่องสรรเสริญพระเจ้า เพียง1 คน คนที่กลับมานั้นเป็นชาวสมาเรีย ที่ดูเหมือน คนที่น่าจะแยกตัวออกไปเลยแต่เขายังมีใจ แห่งการกลับมาขอบพระคุณกลับมาสรรเสริญ ด้วยเสียงดัง และกราบลงที่พระบาทของพระเยซู ซึ่งการกระทำดังกล่าวเป็นการสำนึกในพระคุณของพระองค์ การก้าวเดินไปด้วยชัยชนะเป็นการก้าวไปด้วยทีท่าแห่งการขอบพระคุณ พี่น้องที่รัก การขอบพระคุณเป็นทีท่าสำคัญของคริสเตียน ที่ควรเกิดขึ้นเสมอ เพราะชีวิตของเราได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้า ปราศจากพระองค์แล้วนะ เราคงไม่มี ความสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้การขอบคุณที่จะทำให้ชีวิตเรานั้นอยู่ใกล้ชิด กับพระเจ้าอยู่ตลอดไป สิ่งที่ทำให้เรามีชีวิตใหม่นั่นคือพระเจ้ามาปลดปล่อยเรา จากห้วงเหวนรกที่เรายัง ไม่รู้จักพระเจ้าเราก็คนหนึ่งคนมนุษย์คนบาปแต่ขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้ามีส่งพระเยซูเข้ามาในโลกใบนี้มาปลดปล่อยคนบาปอย่างเรา เราได้รับสิทธิพิเศษที่พระเจ้าได้ปลดปล่อยเราแล้ว เราจงเชื่อฟังและ ทำตาม มหาบัญชาของพระองค์ที่พระองค์ทรงใช้เรา เราเป็นสิทธิที่เราได้รับเกียรติจากพระองค์แล้วห้วงเหวนรก เราหลุดพ้นแล้ว นรกบึงไฟเราก็ไม่ต้องไปตกแล้ว น้องที่รักครับไม่มีพระองค์ไหน ที่จะกระทำชีวิตได้เราได้แบบนี้ เราต้องขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเราทำเชื่อฟังและทำตามสิ่งที่ตามมาคือพระพร บำเหน็จรางวัลที่เราจะไปยืนต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าและกล่าวคำรายงานอย่างสง่าผ่าเผยที่อยู่ในโลกนี้ เราขอ ทำตัวเราเชื่อฟังและทำตาม มหาบัญชาของพระองค์ที่เราทรงออกไป เก็บเกี่ยวดวงวิญญาณเทศกาลคริสต์มาสที่จะมาถึงที่นี้พี่น้องเราตื่นเต้นเรามีความสุข ถึงแม้อากาศจะเปลี่ยนแปลงบางพื้นที่อาจจะหนาวเหน็บ บางสถานที่อาจจะเกิดอุทกภัยว่าไปแต่มันไม่เป็นอุปสรรคที่เราต้อง ไป ทำงานภารกิจของพระเจ้านี่คือเป็นเดือนแห่งการเกิดการฟื้นฟูของและพื้นที่ อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเวลาขององค์แล้วที่จะขับเคลื่อนเขย่าพื้นที่ทุกพื้นที่ทุกจังหวัดในประเทศไทย ให้เกิด ผลเกิดพรอย่างมากมายที่จะเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณตามเหมือนโลกโครงการ Love to Thailand ในปี 2028 จะมีผู้เชื่อ 1 ล้านผู้เชื่อ 5,000 คริสตจักร 5,000 ศิษยาภิบาล ขอให้เราเป็นนิมิตหมายและวัตถุประสงค์และองค์กรของเรามีตั้งเป้าหมายไว้คือ 2,000 ผู้เชื่อ 6,000 ผู้เชื่อ 200 คริสตจักรทุกอย่างเป็นไปได้ในเร็ววันนี้พี่น้อง ก็ขอให้เราร่วมมือร่วมใจ สิ่งที่เป้าหมายทุกคนทำก็ถวายเกียรติพระเจ้า เช้านี้ก็ขอหนุนใจพี่น้องสิ่งที่พระเจ้าเติมเติมเราอวยพรเรา อยู่ที่พี่น้องทุกคนที่จะกล้าหาญกล้าประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณคนที่อยู่ใกล้ตัวเราไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเราไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาเราบุตรธิดาเขยสะใภ้ที่เขายังไม่รู้จักพระเจ้าการกระทำกับตัวของเรานั้นเป็นแบบอย่างที่ดีการกระทำดังกว่าคำพูดนี่แหละการเป็นแบบอย่างที่คนให้เห็นที่เขาอยากจะมาศึกษามาค้นคว้าในชีวิตเราซึ่งตัวข้าพเจ้าเหมือนกันเมื่อก่อนไม่เคยคิดนะครับไปไหนมาไหน โลกเอื้อมระอา ทุกคนเบนหน้าหนีหมดแต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าพเจ้าให้ชีวิตของพระเจ้านั้นอยู่ในทิศทางของพระองค์ หลุดพ้นจากพวกเหวนรกคนแถวนี้อยากจะมาศึกษาอยากจะมาค้นคว้าว่าชีวิตของผู้พันไอ้คนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเพราะอะไรนั่นคือชีวิตที่พระเจ้ามาเปลี่ยนแปลง ผมมีความเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเวลาขององค์ที่องค์จะเปลี่ยนเปล่าและแขกเก่าที่ชีวิตจิตใจของพี่น้องทุกคนมากมายได้ พี่น้องเช้านี้ก็ขอบคุณพระเจ้าก็ขอสรรเสริญพระเจ้าในสิ่งที่ดีๆก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้ ครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ